เคนาคอนอยู่นู่น วันนี้ก็ไปเลย แต่โดนเรา ตันแล้วเพื่อน ไม่มีล้างนะ หุย ตายโอเค ตายหมดเลย แล้วพวกคิวเฉยอะไรวะเนี่ย ตีแรงมาก นั่นไงลน เอาต่อเลยมันไม่มีล้างแล้วเนี่ย <laughs> สวัสดีทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอได้ที่เพจเลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำเพจมารุช็อปเติมคูปอง ROV เพียงใช้ Open ID หรือเติมผ่านระบบ Passmail ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัย ต้องมารุช็อปติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่แฟนเพจ อย่าลืมถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และร้านมารุช็อปจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และเพจเปิดมานานกว่า 3 ปี ผู้ติดตาม 150,000 ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตี๋ติดปิงนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราเจอกับ ชนเลนกับพยาเตะนะครับ แล้วผมเนี่ยจะมาบอกแนวทาง แล้วก็เล่นเป็นแนวทางในการเล่นให้ดูในการ snowball ฮายาเตะนั่นเองนะ จริงแล้วก็ฮายาเตะเนี่ยไม่ได้หยิบ skill Challenger มาเป็นล้างนะครับ หยิบมาเป็น flicker ซึ่ง โอกาสที่เขาจะสู้เลนเราได้เนี่ยมันยากมากนะครับสำหรับฮายาเตะถ้าเชิงไม่เยอะจริงๆ เชิงไม่หนาจริงๆเนี่ย ยังไงก็แพ้แวน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะ snowball เขายับยับเลยหรือเปล่านะครับในช่วงต้นเกม แต่เอาจริงๆนะมันอาจจะไม่ได้แบบว่า ทำยับยุยี่ขนาดนั้นนะในช่วงต้นเกมตอนเจอฮายาเตะเราต้องรอดู roam เราด้วยเพราะว่าผมกดโซโล่มานะอันนี้ เราต้องรอดู roam ว่า roam จะมา gank ยังไง แล้วก็ mage ด้วยจะมา gank ยังไง ซึ่ง mage ของเราเป็น carry ตัวใหม่ นะครับที่เล่นเวทได้ก็โอเคครับไปหยิบกลางก็ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวเรามาเอาโดน first อะไรวะเรา
พุ่มไม้ด้วย
<laughs> แล้ว roam ไปเวทละ
ต้องการกำลังเสริม
ผมต้องเดินไปนะ อย่าลืมเก็บ stack ไว้ด้วยนะ stack โอ้แต่ไม่ทันวันนี้ คือจะไปเวทเขามันก็เวทยากอะจริงๆ
ว่าใครกำลังมา
มันไม่จะไปโดนเขาเวทเลย อันนี้ก็พยายามใช้ skill น้อยๆนะครับเพราะว่ามันกิน mana <laughs> กินแบบจัดๆ ฮายาเตะก็ใช่ว่าจะกดเลนเขายับได้เหมือนกันนะในช่วงต้นเกมอ่ะถ้าเขาแบบว่าไม่ได้กล้าเล่นขนาดนั้นเราก็ไม่ได้กดเลนเขานะ กล้าเล่นของเขาก็คือแบบว่า อยากจะมา trade เลือดเราอะไรอย่างเงี้ย แบบแวะมา trade เลือดแล้วก็พุ่งหนีอย่างเงี้ยคือเขาเสียเปรียบแน่นอนถ้าเขาเล่นแบบนั้นอะ trade เลือดของฮายาเตะกับ trade เลือดของแวนแม่งต่างกันมากนะครับ แวนใส่ skill 1ไปทีนึงนี่คือเจ็บจี๊ดเลย ส่วนของฮายาเตะมันต้องแบบแม่นๆไง แต่ของแวนไม่ต้องนะล็อกเป้า <laughs> อุ้ย แกไม่รอดแน่ โอ้นาคอส เขียนนาคอสอยู่นู่น วันนี้ก็ไปเลย นาคอสมันพุ่งเข้ามามันใช้ skill หมดละ ทำให้เจ็บที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอ้ยดึงมานี่บอกเลยว่าอาจจะล่วง
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวถ้าเราได้ไหลปุ๊บเนี่ยเราจะ snowball เขาแบบจริงๆเลยนะแต่ว่าตอนนี้เขาก็ def มาก def จนเราไม่ค่อยได้กดเขาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะโดนเรา ตันแล้วเพื่อน ไม่มีล้างนะ
Defeated an enemy.
ตีไปตีให้มันได้เยอะที่สุด <laughs> เอาแบบว่าให้ได้เยอะที่สุด ตอนนี้ใกล้จะ4 นาทีแล้วนะเอาจริงๆนี่มันก็เอาเรื่องอยู่นะไฮยาเตะไม่ออกมาหาเราเลย นี่ครับ object ป่าเก็บไปเก็บได้เก็บ ตัวใกล้ใกล้ป้อมเราก็เก็บไปนะครับ พยายามเอาหลักๆเลยนะแวนอ่ะพยายามแค่เลี้ยง stack มันก็เก่งแล้ว เนี่ยเลี้ยง stack ก็มันอยู่ stack ที่4เรื่อยๆตลอดเวลา object อะไรมีก็ฟาร์มไปให้หมดนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนเรามา gank แบบนี้ยังไงก็โอกาสได้ป้อมสูง เนี่ยมันจะ4 นาทีแล้ว creep ก็กำลังชนก็น่าจะได้ป้อมนี้เลยนะครับ roam เขาอยู่บนนู่นอ่ะ เอาไฮยาเตะไปนู่นทำไมเรียบร้อยดี <laughs> ไฮยาเตะไปกลางเฉย โอเคก็เอาป้อมไปแล้ว เขากลับมาไม่ทันหรอก
ทายสิว่าใครกำลังมาแจ็คพอต
ตีเสร็จก็สลับเลยนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ต้องรีรา
creep กำลังถูกส่งออกไป
ต้องรีลาเลยครับ ต้องแบบว่ารีราเนี่ยไม่ใช่รอลิงนั่นรอเรือ
จงนำหน้าศัตรู1ก้าวเสมอ
เคลียร์บรรยากาศไปครับ เอ๊ะอุ้ย รีบไปบนเนี่ยแปลแวนการ์ด ล่างก็ให้ carry ตัวใหม่ เพราะว่าเราตีกลางเข้าไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันแน่ โดน เก็บให้หมดครับ
จงสู้
หุย
อย่างชาญฉลาด
ตายโอเค มาตายหมดเลย double kill เฉยอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมได้ double kill เฉยเลย เลี้ยงก็แตกไป อุ้ย อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวเรามี ulti เราตีแรงมาก นั่นไงลน เอาต่อเลยมันไม่มีล้างแล้วเนี่ย <laughs> เอาเยอะมากแวนไม่เป็น carry ที่แบบสามารถเอาได้เยอะมากนะครับ feel เดียวกับ คาเฟนี่อ่ะ คาเฟนี่ late game นี่ก็คือแบบมันก็จะอีก feel หนึ่งก็คือแต่ว่ามันเอาได้เยอะเหมือนกัน เก็บเกี่ยว ที่พวกปั๊มแรงมันชอบเล่นกันนะครับคาเฟนี่อ้อยตัวแบบเก่งๆอะไรนะตัวที่มันแบกได้อะนั่นแหละ แวนก็ไหวเหมือนกัน แวนก็ธรรมดาที่ไหนอะฮีโร่ตัวนี้เฟี้ยวสุดแล้ว บอกเลยว่าถ้าไม่แบนโดนผมเล่นแน่ <laughs> เพราะว่าเราจะ ไปเม็ดม่วงกันนะครับ ตีไปตีไป เฮ้ยดูดสวย แต่ว่าไม่โดนใครเลยนะ ถ้าแวนมันได้เกิดแล้วก็คือมันเกิดเลยมากนะครับมันจะรวยกว่าเพื่อนเลย คือตัวแม่งเก่งมากอะ ตอนนี้ผมเริ่มคิด ว่าจะทำไอ้นี่แล้วนะครับเป็นแวนเม็ดม่วงสลิมเม็ดม่วงแล้วก็ ลาดเม็ดม่วงในรหัสเดียวนะซึ่งไม่ใช่รหัสหลักรหัสหลักของผมจะเป็นลาดเม็ดส้มนะแต่ว่าผมยังไม่เล่นรหัสหลักนะครับทุกคนผมจะไปเล่นรหัสหลักเมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาเลยแหละ ผมถึงจะไปเล่น เพราะว่าผมจะเอารหัสนี้ไป100 ดาวส่วนรหัสหลักผมซีซั่นนี้ไม่เล่นถึง100 ดาวนะผมจะเอาแค่มวยเม็ดส้มพอรหัสหลัก ส่วนรหัสรองนี้ผมจะเอา100 ดาวในซีซั่นนี้ก็เลยจะมาเริ่มเล่นตั้งแต่รหัสนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เราจะเจอรหัสนี้เนี่ย stand ของติดติดปิงเดือจาเนี่ยนะครับ จนนู่นเลย จนจบซีซั่น ไปด้วยกันนะครับ100 ดาว เผลอๆนี่ถ้าเล่นแต่แวนนี่ได้เม็ดส้มแวนมาทำไง <laughs> ถ้าแวนมันไม่โดนแบนบ่อยๆนะ อาจจะได้เม็ด ผมก็ฟิกใส่ไง เฮ้ย คือถ้าผมได้เล่นแบบไม่โดนแบนอะยังไงเม็ด ถ้ามันถึงขนาดนั้นอะเม็ดส้มมาเนี่ย เพราะว่าตัวมันไม่ได้เก็บยากนะครับ ตัวมันเก่งด้วยมันเก็บง่ายด้วย ผมบอกเลยว่าถ้ามันไม่โดนแบนอ่ะผมไหวแน่นอนเม็ดส้มอ่ะ แต่ว่าที่กะจะเอาแค่เม็ดม่วงเพราะว่าแรงสูงมันแบนกัน <laughs> มันไม่ได้เล่นนะครับก็เลยเม็ดม่วงก็น่าจะเต็มที่แล้วล่ะ แต่ถ้าไม่แบนเนี่ยไม่ติดแบนแบบหลายๆเกมเนี่ยผมไม่นี่เลยนะผมสัญญาเลยว่าเม็ดส้มมาแน่ ผมจะตียังไงวะเนี่ย
An ally has been defeated.
แต่ว่า skill หนึ่งกงจักรแดงๆเนี่ยแรงมาก แรงจริงๆยิ่งต้นเกมนี่ยิ่งแรง ยิ่งแต่ก่อนที่มันออกเวทได้อะแรงแรงมาก skill หนึ่งอะ skill หนึ่งว่าแรงแต่ ulti แรงแรง แต่ตอนนี้ ulti แวนก็ไว้แค่เรียก stack <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะ ulti แวนเรียก stack อย่างเดียว หวังว่าจะไม่โดนลาดนะ เห็นไหมมันเล่นง่ายไหม หลักๆเอาง่ายๆเลยถ้าเราเจอคนที่เล่น carry ทีมตรงข้ามแบบว่า def เนี่ย มันคือวิธีการแก้แวนวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับในการเล่นแล้ว def ในป้อมแต่ว่า ไอ้ไฮสเตมันมึนตรงที่ว่ามันเป็นเลนกลางจำได้ไหม มันไม่ยอมหยุดเลนมันก็เลยเสียป้อมไปแล้วมันก็โดนแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าทิ้งเลนนะครับ อย่าทิ้งเลนตอนเจอแวนนะ ยิ่งถ้าเรามากับ roam เนี่ยเรียก roam มาโซนมาช่วยเล่นเลยนะครับแวนจะไม่สามารถที่จะชนะเราได้เลยนะถ้า roam เขาไม่มาเล่นกับแวนด้วย ถ้า roam เขาไม่มาเล่นกับแวนก็จะเป็น 2-1 ไงซึ่งแวนมันไม่ไหวอยู่แล้ว แล้วผมซอยบอส ผมซอยมอสนี่ผมฟิกไซด้วยนี่มันฟิกหนีมา <laughs> Legendary
Double
ดูด10มันมี5ไหมเพื่อน ตีไปตีไปตีไปซอยจู โดดมาก็ตาย ไม่มีล็อกนะไม่มีล็อก ซอยจูไปครับ มาผมก็ตีเอ้าไม่เงย โอ้เสียดายนะมันดูดได้ก่อนนี้มัน อาจจะตายไง
An enemy has been defeated.
<laughs> โอเค เป็นยังไง ถือว่าเป็นแนวทางนะครับถ้าเจอคนเล่นเดฟเนี่ยก็ยืนกดแม่งไปเลยนะถ้าโรมไม่มาช่วย หมายถึงรวมทีมตรงข้ามไม่มาช่วยฮีโร่ทีมตรงข้าม carry ทีมตรงข้ามก็กดยืนกดไปเลยนะครับรีบตีป้อมนะครับ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมรีบกด rank ต่อละเจอกัน เดี๋ยวรีบไปเอาคอนก่อน คอนหลายๆดาวไงจะได้เฟี้ยวๆหน่อย ตอนนี้เพิ่ง re-rank มายังอยู่ commander อยู่เลย โอ้ย40